สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดียามเช้าเช้าจากฝั่งอังกฤษจ้ะทุกคน ฝนตกนะ ที่อังกฤษฝนตกทางแถบเหนือจ้ะ ตกทุกวันพยากรณ์อากาศมันบอกยังไงรู้ไหมเพื่อนๆมันบอกว่าวันนี้อากาศดี ฝนไม่ตก มันตกมาตั้งแต่ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วเนี่ย ตั้งแต่เมื่อคืนยันเนี่ยยันทั้งวันอีก ไม่เป็นไรเพื่อนๆ ตกมา เห็ดจะได้ออก พอเห็ดออกปุ๊บหนอนมาเจาะปั๊บเลยนะเพื่อนๆนะอย่างนี้แหละแต่ทุกคนเห็ดมันก็จะออกแต่แต่ว่ามันก็ถ้าอากาศเฉอะแฉะมากๆ พวกหนอนอะมันก็จะมากินกินเห็ดเจาะเห็ดเราอะจ้ะทุกคน วันนี้ <coughs> คู่หูจะมา จอยก็ ฝานนี่ไม่ใช่มะละกอนะทุกคนนะฝานแช่น้ำเอาไว้มันได้กรอบๆหัวสวีทจ้ะมันจะได้ดับกลิ่นขิวอะบ้านเราเรียกขิว บ้านเพื่อนๆเรียกว่าอะไรนะกลิ่นหืนกลิ่นขิวกลิ่นขิวแหละเนาะ เออ จอยก็ไม่รู้ภาษาอื่นน่ะภาษาภาคกลางจอยก็ลืมเพื่อนๆ ภาษาที่จอยใช้มาตั้งแต่กำเนิดก็คือ มันมันมันขิวเออกลิ่นมันขิวมันหืนมันขิวอะมันหืนมันต้องใช้กับน้ำมันเด็กจริงไหม มันต้องใช้กับพวกน้ำมุงน้ำมันเพื่อนๆอันนี้มัน กลิ่นมันฉุนน่ะเออเออใช่แล้วป่ะนั่นแหละกลิ่นมันขิวมันฉุน มันมันมันไม่เหมือนละกอนะมะละกอมันจะไม่กลิ่นอะไรเนี้ยก็คือมันอร่อยจริงกรอบจริงแต่มันก็ยังมีกลิ่นกลิ่นขิวกลิ่น กลิ่นฉุนนะจ๊ะนะกลิ่นฉุนฉุน จอเลยฝานฝานแล้วแช่น้ำเอาไว้น้ำเย็นจัดนะทุกคนนะมันได้กรอบได้ล้างความความฉุนความขิวของมันออกจ้ะทุกคนแกงเห็ด เอาไว้กินกับคู่หูด้วยเห็นไหมทั้งเห็ดเห็ดผึ้งหวานเห็ดผึ้งเก่าลัดจ้ะทุกคนนี่ คู่หูจอยมาจะได้กินด้วยกันนี่ อร่อยเห็ดผึ้งหวานป่าเนี่ยคือมันไม่ใช่ว่ามันไม่ใช่อยู่กับ มันขึ้นกับไอ้ต้นโอ๊กอะทุกคนนะใต้ต้นโอ๊กอะมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับใต้ต้นสนที่จอยไปเก็บน่ะนะ มันก็เลยจะไม่ไม่ได้กลิ่นต้นสนจ้ะทุกคน นี่แหละเมนูวันนี้ เมนูวันนี้ก็ประมาณนี้จ้ะอันนี้ก็เนาะเหมือนเส้นมะละกอไหมเห็นไหม นี่จอยฝานสับสับสับฝานฝานแช่น้ำเย็น น้ำเย็นจัดจ้ะมะละกอก็ทำได้นะทุกคน ไม่ใช่ว่ามีแต่ไอหัวสวีทที่ทำได้มะละกอก็ทำได้จ้ะ เส้นสวยๆอย่างเงี้ยตามลูกสาวจอยจะได้กินด้วยจ้ะนะพี่ทรายก็กิน นี่แหละมื้อเมนูบ้านๆจะอยู่ต่างแดนเนี่ยถือว่าสุดยอดแล้วจ้ะทุกคนนะ กินสเต็กกินนู่นกินนี่กินเนื้อไปบ่อยมันเบื่อทุกคนมันเบื่อประเทศนี้คือเขากินเนื้อเป็นหลักอยู่แล้วอะ กินเนื้อกินสเต็กกินหมูกินไก่มันเป็นหลักอยู่แล้วอะนะคือ นี่ เมนูบ้านๆของเรานี่ แจ่วบองน้ำพริกปลาร้าแกงเห็ดแกงหน่อไม้ส้มตำเนี่ย แล้วแต่ส้มตำนี่จอยก็นานๆกินทีนะทุกคนนะไม่ได้กินบ่อย เนี่ย ว่าทุกคนเข้าไปร้านมือสองละ เร็วๆ ฝนตก อ่าเร็วๆ สีชมพูของเขา เออเขาจอดได้ตรงว่ามัน bus sta มัน bus stop สวัสดีค่ะ
ฝุ่นชมพู่หมดได้ถึงฝุ่น
โอ้ยทั้งหัวตั้งแต่หัว ยันเกิบ
จนเท่าเพื่อนรถเกิน
จันเกิบ เออเพื่อนๆเอากับหนังสือ ซุมหนังสือทุกคนค่ะไปไปไป ชุดงามๆทั้งนั้นอ่ะพี่เจ้ เกณฑ์รองเท้าน้องเมลีใส่ได้ไหมนี่นี่อย่างนี้นะนี่นี่นางใส่ได้พี่นี่ นี่ นี่รองเท้าเดิน
เราเดินดิ
เออ อันนี้ อันนี้ก็คงจะใส่ได้นี่ นี่
อืมอันนี้เอาแล้วแบบว่า
ก็นี่นางชอบใส่เดินเล่นไงพี่เนี่ยแล้วกันสโนว์ดีนะเนี่ย พื้นยังดีอยู่เลย
เดิน
ให้เจ๊ดูหาเสื้อผ้า หาเสื้อผ้าก่อนเราทีเนี้ย ร้านมือสอง อุ้ยในตัวนี้สวยตัวเล็กเกินไปละ ใส่แล้วพุงปิ้น <laughs> ใส่แล้วพุงปิ้นเจ๊ เออ
แล้วมันใส่ไม่ได้ใส่เบอร์ห้ามันใส่เบอร์สามเบอร์สี่กัน
แล้ว งั้นก็ไม่ได้ละ นางใส่ไม่ได้นู่นน่ะก้มโจโมะอยู่นะ
<laughs> นี่เขาเอิ้นหาสมบัติ
หา
คุ้มสมบัตินะนี่
อืมโอ้นี่สวยนะนี่เจ๊วันนั้นจอยซื้อไปแล้วนะที่อุ่นๆ
แมน
อันนี้มันมีอีกสีตรงสวยๆเนี่ย
อืมเขาของคล้ายๆของเมลี่เลย
สี ใช่ไหม พี่ก็เอาไปอีกสีสีชมพูพี่พี่ก็ชมพู
ในของเมลี่ชมพู่โอ้ ยหลายหลายเกิน หลายเกิน
อันนั้นนี่หลายหลายเกินนะเห็นแจ็คเก็ตก็ซื้ออีก เออ
แจ็คเก็ตนะโอเคอยู่
เออมันเยอะแล้ว นี่พี่สีชมพูย่าเนาะ ย่าพี่ นี่แหละทุกคนเข้ามาก็ประมาณนี้แหละ แต่ถ่ายทุกที่ไม่ได้เด้อเพื่อนๆเด้อคนเขาทำงานนี้เขามอง นี่ สิบปอนด์เซตนี้เป็นพี่
สวยอยู่
เออ นี่ทั้งทั้งเนี่ยสิบปอนด์ทุกคน ถ้วยชากาแฟ
ได้อยู่ตรงนี้
อันนี้มันอะไรเนี่ย อ๋อ พริกไทยพี่
ฮะ
อันนี้สำหรับพริกไทย
อ๋อ
นี่
อืม
พริกไทยกำลังรื้อสมบัติ
อืม
ค้นหารองเท้าบูทให้ลูก
ลูกบูดมันหน่อยแล้วนะน้องเมลี่
อืม ค้นใหญ่เลย
มันเบื่อ
ลูกแก้วเพื่อนๆ อันนี้โชว์แหละ อืม จานนี้เซตนี้พี่ใหม่เลยพี่ซ้าย นี่เซตนี้ยังใหม่อยู่เลยเนี่ย จานเนี่ย เต็มบ้านละ อูน่ะไส้ทุกคน ของหนีบผมผลงานแต่ง ป้าดงามคักทีนี้ สวยอยู่นะพี่สาย เออ ใส่ใหญ่เลยทีนี้ทุกคน
ลินดา
เพื่อนๆฮาโลวีนอะ เออฮาโลวีนพี่ พี่ซ้าย เก็บไปป่าเห็ดนะ เข้าป่าเห็ดทุกคน
เออไปเข้าป่าเห็ด
แบบคนตื่นเนาะ <laughs> วิ่งหนีหมดเลย ไม่อะ โอเคอยู่นะ ลองใส่ดูเฉย หาเรื่อง แต่ เนี่ยชอบ เนี่ย งามคัก นะพี่สวยนะ
เออสวยแล้ว
เหมือนดอก
เหมือนนกใช่ไหม
เหมือนดอก พูดจาหยาบคายนี่ซื้อไปให้น้องเมลี
อะไร
ฮาโลวีนนี่ยังใหม่อยู่เลย
โอ้ยไม่รู้มันจะเอา
เอา
นั่งบ่นั่น
เอา
นั่งบ่ นั่งอย่างใดเห็นบ่
สวยนี่ ทำอะไรกันคะคุณเจ้ คุณเจ้หนูเรียกเขา
เธอตำอะไรจ๊ะหุ่นเด้
โอ้ยพูดเพราะ
แกล้งจอยซื้อจ้ะ จอยสิตำอะไร หัวสวีทป่ะ
ตำหัวสวีทค่ะ
อืม
นู่นนะพูดเพออีก
พูดเพราะเออ
ทุกเดียวพูดไม่พออะ ไปเดินคารันตีชอบใส่ของเขาเรียบร้อยแล้วไม่ซื้อเพื่อนบ้านจอย
อ๋อหมวกกันบ่โอ้ย
ดอกไม้เออไม่ซื้อไม่รู้จะซื้อมาทำไม
ดอกไม้เหรอบ่ เออมันมันยังไม่มีงานถ้าไม่ได้ออกงานค่อยซื้อ
ไม่มีไม่มีงานที่จะออกแล้วล่ะพี่
หมายถึงงานแต่งส่วนใหญ่เขาใส่แบบนั้นหรืองานไปบวชอย่างเงี้ยนะ
โอ้ยไม่ใส่หรอกพี่ ไม่เข้ากับใบหน้าอันสวยงามของจอยนะเพื่อนๆนะ อันนี้นั่งต้ม
เธอเปิดฮอปใช่ไหมนี่
ใช่
เออนึกว่าเปิด
พี่ก็คุยกับเขาไปก่อนนะตามสปอร์ตก่อนแป๊บนึงเนี่ย
เดี๋ยวเอ้ยฝนในมือนี่พี่น้องเอ้ยเห็นบ่ชมพูนะคะวันนี้สาวชมพู <laughs> จอยใส่เสื้อแขนสั้นแต่ว่าใส่เสื้อแขนยาวแค่หนาวผู้หนึ่งขี้หอนผู้หนึ่งขี้หนาว
ใช่
เป็นจังซี่แหละแต่ว่าบางเที่ยพี่ก็หอนคือกันจอยแบบว่าเป็นฮอร์โมนฮอนนะจอยเดี๋ยวก็ออกร้อนพี่น้องเอ้ยสองคนนี้อายุเท่ากันมันมันไล่เลี่ยกันมันเท่านะห่างกันแค่ปีเดียวไม่ถึงปี
ใจคอ ห่าง เก้าเดือน
เก้าเดือนก็เลยมีลักษณะอย่างคล้ายๆกันนะพี่น้องค่ะก็ปรึกษาแต่เรื่องสุขภาพกันทุกวันนี้เนาะจอย
ห่างกันเก้าเดือน ใช่
<laughs> พี่กันที่ฮอดหาซิปนี่มิจะคุยเรื่องสุขภาพกันจอยพี่เป็นอย่างนั้นอย่างนี้วันนี้อย่างนี้
จอยก็บอกว่าจอยก็เป็น
เออก็แล้วโอ้มีคนเป็นกับพี่อยู่ตัวนี้เออก็สบายใจไปแบบว่าเป็นใจของนะจอย
จอยก็เป็น จอย เออจอยเป็นก่อนแกอีก
อืม
เออ บางคนบอกว่าผอมแล้วมันจะไม่มีโรคภัยให้เชื่อที่ไหนล่ะพี่
มันก็เป็นคือกันหมดนั่นแหละ
เอ อเป็นเหมือนกันมีดคมมากเลยชักมาเช้าเนี่ยรักมาเช้า
<laughs> เนาะคมคม
บาดมือตัวเองไปหลายรอบแล้ว
บ้านพี่บ่ได้เครื่องนึงเลยผ่านมะเขือเทศนี่จุยจุย
เห็นก็
คิดภาพออกว่าจอย
ใช่จริงๆ เพราะว่าจอยเห็นย่าย่าโจรอ่ะ ผ่าแอปเปิลอ่ะ
อันนั้นล่ะถ้าเฮาเฮ็ดคมก็บ่ได้จอยมันสิบาดเล่าอะนะเออ
บาดมือเออ ก็ใช่ไง
กับลูกสาวใส่พร้อมจังซี้นะ
เสียงใครอันดี้ป่ะนะ
ดี
พี่แอนดี้ วันนี้หลอกล่อพาเจ๊มากินแกงเห็ดเพื่อน
อืมบอกเพิ่นว่ากินโลดเพิ่นว่ามันหลายอยู่เพิ่นว่าสิเอาไว้ให้พี่ชายกินมาเจอกันหมู่บ้านนี่อยู่ห้าง
ๆมากินนะ อืม ไปห้างเมื่อวานจะไปห้าง
อืม
พี่แอนดี้พาไปซื้อผักตั้งแต่พูดว่า เอาจริงๆเนาะจอยซื้อตั๋วเครื่องบินเองเนาะกลับเมืองไทยทุกรอบเนาะพี่เนาะ
อ่า
ทีนี้ นางพาจอยไปซื้อผักเฉยเลยอ่ะแล้วจ่ายเองเงี้ยเออ
นั่งเหรอวะ
เออ สงสัยนางจะแบบว่า เหมือนก็มีเขา sixth sense อ่ะ
อืม
เพราะมีคนว่าจอย คุยกับผัวดีๆหน่อย เดี๋ยวเขาก็ไม่ให้เงินใช้หรอก เขาว่าอย่างนี้ จอยบอกแล้วไงว่าจอยไม่เคยใช้เงินผัวนะจอยก็ทำงานแล้วพี่สายเนาะ
อืม อืม
เออจอยทำงานเองที่ที่จอยซื้อกินเห็นจอยกินอาหารไทยซื้อสั่งนู่นสั่งนี่เงินจอยเด้ ขนาดไปเมืองไทยก็เงินจอยเงินไปใช้เมืองไทยก็เงินจอย
เงินจอยเด้
เงินจอยได้ทำงานอ่ะ
บอกคือเด็กหน่อยเนาะเงินจอยเด้
เงินจอยได้เพื่อนๆเออ โขกโขกโขกจ้ะ บางท่านอาจจะเห็นคนอื่นอ่ะคลิปอื่นอ่ะว่าว่าไอ้นี่นะพี่เนาะว่าสามีเข้าใจบางคนเขาก็เขาก็ซื้อให้เมียเขาแหละแต่ว่าไม่ใช่ทุกครอบครัวไง
อืม
ครอบครัวจอยก็คือผัวจอยมันก็มีภาระหน้าที่อย่างอื่นอ่ะนะพูดถึงอ่ะ
อืม
อืม เราก็ support กันได้แค่นี้ก็ support กันไปแล้วถ้ามันรวยมันก็คงจะซื้อให้จอยแหละ ก็ง่ายๆใส่ผงนัวลงไป อืม
อะไร
ดูผมเจ้า <laughs> ดูผมพี่สายกัน
เออฝรั่งบ่กินผงนัวยังผมโลนเนี่ย หัวหลานหอมสามีพี่
น้ำไมเคิลเนาะ
ยิ่งไม่เคยกิน
อันนี้สูตรตำปูปลาร้าค่ะ
อร่อยอยู่นะหมายถึงว่าอะไรของเขาอยู่เออ
อร่อยจอยเคยซื้อกินอยู่ อร่อยยี่ห้อนะ
มันได้กลิ่นปูหน่อยๆเนาะ
ได้กินปูนาจ้ะ
อืม
แซ่บอินเตอร์มหาสารคามไม่ได้รีวิวให้เขานะบางท่านถามไง
อืม
เออบางท่านถามจอย ว่าน้องจอย ยี่ห้อไหนคะอย่างเงี้ย ไอ้นุชกินไอ้นุชว่าไง
ก็อร่อยอยู่นั่งรถมันอร่อยหมดซุยี่ห้อ <laughs> มันกินแซ่บ
บีบมะนาวลงไป
อืม
ไม่รู้แซ่บไม่แซ่บไม่รู้นะ
เฮ็ดโลดแซ่บหมดนั่นล่ะ
แซ่บหมดถึงบอก
อืมถ้าประเภทตำนั่น
จอยตำไม่ค่อยแซ่บนะทุกคน
โอ้ยแซ่บเธอตำแซ่บอยู่
อืม
เมื่อวานพี่ก็ตำทั่ว
นะ
อืมไข่ต้มบะยางบักตุมก็แซ่บเด้จอยจังซั่นก็กินโอ้ยข้าวจนสิหมดหม้อ
จ้ะ มันเค็มมันสิสิ
ย่างเนื้อหมู เอาเอาใส่แล้วมันจังสิซิมได้ใส่เข้าไปจังเติมอีกมา
ชิมน้ำมันก่อน อืมชิมสิช้อนเดียวกันไม่เป็นไรหรอกจ้ะ
อืมพอแล้ว
นะ
อหย่างก็เขาใส่นี่ไปมันก็สิ
อืมแล้วแบ่งใส่เอาแบ่งใส่เอา
ถ้ามันหลายอันมันก็ อืมมันก็สิบ่นัวมันก็จังเติมนัวอีกถ้ามันหลาย
อืม เดี๋ยวอันนี้ไว้เผื่อแอมจะทำของมันเอง กรอบ นู่นนะทำน้ำตาใส่ก็เยอะๆ เยอะๆอย่างเงี้ย เนี่ยได้มาก็แบ่งกันกินอย่างเงี้ยจะ กินคนเดียวก็อย่างว่าแหละเพื่อนๆเอ้ย นึกถึงกันได้ล่ะ คนนี่ชอบ
อืม
ชอบกิน
แต่ว่ามือมือเข้าไปทำกันสองคนมือนี้มันบ่ได้บ่มี
ไม่ไม่ได้ไง
อืม
อันนี้ว่าจะไปกันอีกอยู่นะเนี่ย
อืมมันไปซองมึงอีก อืมขาตาไหม
นี่มาดูสิสวยนะถ้าตำนู่นน่ะทุกคนนู่นน่ะ นู่นน่ะ เห็นไหม เขาบอกว่าตอนตามมาอย่าร้องเพลงนะอู้จะได้ผัวแก่ ไม่จำเป็นหรอก มันจะมันจะได้ก็ปล่อยมันได้ขอให้ได้ผัว มาไหม
แซ่บไหม
อ๋อให้เรียกให้มาชิมเนี่ย
เฮ้ยถ้ามันแซ่บก็เอาเลย
ค่ะตอนคิดว่าเติมอีกสักหน่อยน้ำปลาแดกแต่ว่ารู้สึกเค็มแล้วนั่นเนี่ย
เงินบ่
อืมรู้ว่าปากจอย คนหนึ่งใช้มือ คนหนึ่งใช้ช้อน เอาลองเอากระลอนนี่ใส่ดิ
พอแล้ว
ลองจะใส่นี่อีก
เนาะ
อืม
ต้องผสมกันใช่ไหม
ก็ไม่รู้แหละใส่ลงไป มันคือจอยยังไม่ได้กินตุนัว
อืม
อันนี้ก็หลายกษัตริย์ผสมกันนะเนี่ย
เออ
ยี่ห้อหลายยี่ห้อปะปะเขาเรียกอะไรปรับปรุงเองอะพี่
ปรุงรสเองเออปรุงแบบว่าร่วมกันเอง
ปรุงรสเอง อืมเพราะว่าไอ้ที่ว่าบางเจ้าซื้อมารสชาติมันแบบไม่ถูกใจเราแล้วก็มาผสมกับไอ้รสชาติที่ถูกใจอะ เปรี้ยวพอไหม เจ้าว่า
ว้า
ฮะ
เปรี้ยวก็พอแล้ว อย่าเอารสเปรี้ยวแห้ง
เค็มอีกสิเค็มไหม
ถ้าเปรี้ยวแห้งเขาสิ มันสีทองกันนั้น
เค็ม ไม่ไม่เติมละ
นัวพี่
กินกับข้าวก็โอเคแหละ
อืม
เนาะ
อืม
กินกับข้าวก็จะแซ่บ ยังไม่มั่นใจ
หายังบ่เนี่ย
ก็จะเทใส่นี่ไง
โอ้ <laughs> ยังบ่ว่าง ยังบ่ว่างก่อน
เฮ้ย เราเราจะเทใส่นี่ไงถึงบอก
กอดแก้วอยู่จังซี่ล่ะพี่นะ
กดเถอะ
มันอุ่นนะ
จ้า ขวดเพื่อน พวกเราไม่ค่อยกินเผ็ดเหมือนเมื่อก่อนนะทุกคน
อืม ลดลงหลายเรื่องไก่
นะคิดถึงใหม่นะ
อืม
คิดถึงน้องใหม่ มาจริงทุกคนเอ้ยแกงเห็ด สไตล์ของค่อยเองนั่นแหละ ขามันอะอวบๆหอมไหมเจ๊
หอม
จมูกไม่ดีหอมเลยเหรอ
หอม แกงใส่อะไร
แกงใส่บวบ
อืม
ซุกินี่ในสวน
บวบจากสวน
เทไปเลย วันนั้นจอยก็ตักกินคนเดียวก็ถ้วยนึงเนี้ยพี่
อืมอืมก็ถือว่าได้เยอะอยู่
เออ
สำหรับพวกเข้านะพวกเข้าไม่ค่อยเจอหลายนะใช่ไหม
ใช่ ถือว่าได้เยอะ เนาะ
อืม
เอาหน่อยนะเอาน้ำแล้วค่อยซดทีหลัง
คนที่เขาเคยเจอเยอะๆมันก็บ่ได้เยอะนะสำ
เออเอาไปเปรียบกับคนอื่นไม่ได้หรอก
เออสำ
ป่าเราก็แค่นี้แหละเพราะป่าเราก็มีประเทศอื่นเขาไปหาเก็บด้วยไง
อืม
เนี่ยทุกคนได้ จอยจะ เช็ดก่อนเด้อเพื่อนๆเด้อทำไปด้วยเช็ดไปด้วย
อืม
นะ นี่แกงเดี๋ยวจะเอาของมาแอมกับ ไอ้นี่ มันบอกว่ามันไม่กินหนังไก่ก็ทอดแต่เพื่อนๆแต่ว่าจอยบอกว่าเธอกินหนังไก่ฉันไม่รู้เป็นอะไรฉันไม่ได้กินไม่ได้กินอะไรทำไมมันลดขนาดนั้นนะ
นี่บ่จอยตัวใส่กระป๋องเลย
เออลดประกาศมันนะ มุ่นไอ้เงี้ยอยู่นะ
มันนั่งกินอยู่ว่า
นางไม่กินพี่แต่นางอาจจะไม่รู้ว่าเป็นไก่หรือเป็นหมูอ่ะ
อ๋อ เออเลยกินดิ
อืม แอมกับไอ้นี่ โลถุงละสิบสองปอนด์ สั่งมา
หมูว่าเธอทอด
ไม่ได้ทอด
อืม
ตอนนี้มานั่งเสียเวลาทอดแล้วเดี๋ยวนี้มันหลายขั้นตอน
อืม
อืม ทุกคน
หนังไก่
ลองไก่ทอด จะได้ปิดอะไรหรือเปล่าเสียงอุ๊บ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 อยู่จอยตัว
อ๋อข้างดังดี
ข้างดังใช่ไหม
ข้างดัง
นี่เลยจ้ะอาหารมื้อนี้ของพวกจอยนี่แกงจ้ะ ผักจากในสวนก็ซื้อ ส้มตำหัวสวีท นู่นนะ หันหมุนด้วยพี่ซ้าย
เออ
นี่
ถ้ามันงาม
กากไก่จ้ะโอเคทุกคนยังไงจอยก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้าขอบคุณค่ะบ๊ายบาย